อู้เขียวเขียว ขออาหารด่วนด่วน
เนี่ยก็เราเดินทางกลับบ้านเอง
ลงมาก่อน
ฮ่า ฮ่า yeah baby
เว้ย I see panda panda สองอัน
panda
ตัว
อู้
there
panda ลอยได้ เจ้าไปทำอะไร ได้ panda <gasps> baby
Get in boy ไหนวะ
baby panda
เอามาดิมีเรืออยู่เดี๋ยวมันใส่เรือ
เย้ได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
หมาเหรอ
เดี๋ยวเราเห็นเอง
Finally found
หมา เดี๋ยว
ใช่หมา
กูจะฆ่าหมามัน
ไม่ใช่หมาเดี๋ยวเราก็เอ็กซ์โลดกับมอสนั่น
โอ้ โอ้เราเจอไก่เราเจอไก่เราเก็บไก่ไว้เว้ยเราจะได้มีสัตว์อยู่บนเกาะสี่ตัวสี่ตัวสุดท้ายเจอมาสี่ตัวดูดูดูมามามา กลอกกลอกกลอก น้องเจ้าไปยังไงวะเนี่ย
ก็ดึงมันลอยน้ำ
ให้ไก่มันลอยน้ำ เอาดิ
ได้ตัวไหนดีวะ
Loading top
โอ้มันช้ามากเลย
เฮ้ยโอ้ลูกแพนด้า อ๋อ
ลงไป
ไป
เข้ามาได้ทีกี่ตัววะ
yes
บ้านแล้
โอเคเข้า
วเย้
มาทีสองตัว ไปดิ
นำอยู่
อ๋อ Hi มอส มอสดูดิ ตัวพวกมาด้วย <laughs> มอสดูดิ
ไหนวะ
มอสดูดิดูหลังดูเรือก็ดิข้างหลังมึง
ไหน
หันหลังมา <laughs>
ตัวอะไรโอ้
I want a little friend
จ้ะ
100
Say hello to my little friend
อ่ะเจอบ้านละเจอบ้านละ
คอนเทนต์อยู่นี่มอสมานี่ดิ
ไหนวะ
ว้าว
อะไรวะเนี่ยมึงทำอะไรกัน
ได้แล้วเออ
อ๋อ อ๋อ
คนน่ารักเลย
มันทำอะไรวะ
คนน่ารัก
เฮ้ย name tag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 
เอ้ย name tag เอ้ยมีสองงานอ่ะเป๊ะเลยอ่ะของสัตว์เรากับ
ใช่มีสองอัน
ให้บ๊อบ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 
สัตว์นาย
ไม่
ไม่
<laughs> กูใช้แพนด้ากูใช้
ไม่
อะไรวะเนี่ยทำไมมีนกวะ
แพนด้า
เออ
<laughs>
น่าฆ่าเราจะฆ่าบ๊อบนะ
มึงมีนกแต่กูมีแพนด้า
เรา
อย่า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 จับบ๊อบกู
มอสดูมอสดูในมือเรา
ไม่
ดูเราเถื่อเราอยู่
เอออย่าอย่าอย่าขอร้อง
อยากที่อยากอยากอยากที่
อย่า
แต่
อยากที่บ๊อบกลายเป็นสีดำไหมอยากที่บ๊อบกลายเป็นสีดำไหม เดี๋ยวทำให้บ๊อบเป็นสีดำ
เราได้ไก่มาตัว
กลัวไหมล่ะ
เรามี
นึงละ
กลัวกูไม่กล้าเอาขึ้นไปอะกลัวมันตาย
เนี่ยมีรถไงนั่นอะอะไรนะ minecraft อ่ะ เดี๋ยวเราต้องสร้างอ่ะ
แต่
เออเออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวสร้าง
minecraft
เราต้องดัก
บ้านเล็กๆข้างล่างก่อนมาสร้างบ้านเล็กๆก่อน ให้มันอยู่อ่ะ ให้บ๊อบอยู่ด้วยเดี๋ยวบ๊อบตาย พอเราตีมัน <laughs> ไก่ตอนแรกขึ้นมาแล้ว ตัวที่สอง
ตัวที่สอง เอิ่ม
ระวังมันจมน้ำระวังมันจมน้ำ
มันไม่เอามา อะไรอยู่นะ
ทำงี้งั้น ขุดไม่เห็น
อะไรวะเนี่ย
มองไม่เห็นอะ อยู่ไหนอะ
มันอยู่แบบข้างใต้เกาะ
ใช่มานี่ นั่นแหละนั่นแหละ ต้มก่อน
พอเราก็จบตอนได้แพนด้ามาตัวหนึ่ง ไก่เหี้ย
เดี๋ยวต้มน้ำก่อนนะ เออ เย้ครั้งแรกที่เราสร้างชีวิตกับไม่ได้ฆ่าชีวิต
<laughs>
<laughs>
เราไก่ที่อยู่ข้างล่างอีกสองตัว
ไม่ต้องแล้วสองตัวนี้ก็พอแล้ว
โอ้
ไม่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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ากับแพนด้ากูอย่าเข้าไปกรงแพนด้ากูเจอสองซอมบี้เอซอมบี้ villager สองตัว
โอเคเรามาแล้ว
เจอซอมบี้ villager สองตัวดูดิ
เฮ้ยต้องมี villager เหรอ
สองตัว
creeper
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต้องมี villager ใส่ในกล่องไหมกล่องบ้านอ่ะ
ลา มัน despawn อยู่ดีปะ
เออเรามี name tag ไหมเดี๋ยวเราไม่ต้องใช้กับ
มี
สัตว์ก็ได้
โอ้โห
มันสำคัญกว่าซอมบี้ villager
อุ้ยเยโด
เออไอ
เดี๋ยวตัวนี้ก็เฮ้ยตัวนี้ enchantment ดีด้วย
มี
ใช่ใช่ มันตั้งชื่อมันตั้งชื่อมัน
กาดม
โอเคได้ละ ว่างเป็น ข้างบนข้างบนหัวมันนิดนึง สูงๆหน่อยสูงๆให้เราเห็นมันได้ด้วย เอออย่างเงี้ย
เออ
พอละ ทำได้เยอะมากเลยนะ
อ่ะ แล้วไอเยนมาทำ
เราได้สัตว์เราได้
แล้วทำ
ทองเราได้เหล็กเราได้สัตว์เรามีแอนวิลหรือเปล่าเนี่ย
ไปทำ
เออใช่เราไม่มีเพราะเรา มอสจน
ก็ใช่ไงใช้ไอเยนทำไง
มอสจนอ่ะ
มันยังไม่ despawn อ่ะ มอสมึงก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนอ่ะอย่าให้มัน despawn ใครก็ได้อยู่
เออเราอยู่ข้างบนงั้น คุย อย่างเดียวที่เราเหลือก็จะทำ villager ก็คือประตูมิติแอปเปิลทองเรามีทองแล้วเราเหลือแค่แอปเปิล กับเราก็ต้องไปทำไอ้ brewery อะ potion brewery creeper จริง creeper จริง นกเราทั้งเสียงละ
มี creeper ปลอมด้วยเหรอวะ
มี creeper มี creeper
แล้วมีโคอีกปะเนี่ยโคหดไม่มีแล้วเนี่ย
เออมีอยู่
เนี่ย
นกเราตาย
โอ้น่าเศร้าจริงๆพี่ไอ้
ไม่เป็นไรหรอกเราไปเอาใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเข้าไป
อยู่
<laughs> นกแรกของเราตายแล้วอ่ะ
ฮะนกตายแล้วเหรอ
อุ้ยเชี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 ย phantom
มันโดน creeper ระเบิดเพราะมัน lag ไง
กูจะตายแล้วกูจะตายอีกแล้วขออาหารนะครับ
ได้อันวิวแล้ว ชื่ออะไรดี
เอาชื่อเอาตัวชื่อสมชาย
ไม่ต้อง
ไม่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 เอาตัวหนึ่งชื่อจิมแล้วกูจองจิมแล้วตัวหนึ่ง
เอาตัวชื่อสมชายอีกตัวชื่อสมพงษ์ <laughs> สมชาติก็ได้
เนี่ย ตั้งเลยเอาเลย แล้วเราก็ขาด golden apple เดี๋ยวมีแอปเปิลเปล่าเฮ้ยมีแอปเปิลสองอันพอดีเป๊ะเอาโกมาทำได้
ได้เลย
โกเอาขึ้น
ไม่แต่
มันต้องใช้ potion เนี่ย
เรายังไม่มีนั่นอ่ะ
potion ไม่ใช่เหรอ
เออเรา ยังไม่มี
อ้าว
potion
โอ้โหบาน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 
โอ้ยเหี้ยแพนด้าแพนด้าอ้าวเหี้ยเหี้ยกลับเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
บาน
เดี๋ยวมาครับ
ฆ่าฆ่าเหล่า phantom ก่อน action scene ใน
ว่าไม่ต้องฆ่ามัน มันจะฆ่าเรา บงมาดิ
เบาๆหน้า
กาดม
สวย
เอ็มบอก
ผ่าน
อุ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยกินกู ตายหนึ่ง
เออ อีกสองตัว
สวย เฮ้ยอุ้ย damage แรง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 
โอ้เช้าแล้ว
ตายแล้วอีกตัวเดียวตัวเดียว
อีกตัวเดียวตัวเดียว
มึงอะขึ้นมานอนได้แล้วไอ้เหี้ย
มันเช้าแล้ว
ย่า
เช้าแล้ว มันเช้าแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันเช้าแล้ว
ตรงบนนี้ยังไม่เช้าเฮ้ย
สวย
กูได้ว่ะ
หมดแล้ว
Phantom Membrane เอาไว้ซ่อมอะไรใช่ป่ะ
เออ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะ
เอ้ย
เนมไปเนมไม่ไปเนมไปเจอก่อน
เอ้
เป็นในมือเจอก่อนลืมเลยไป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 
ย เอ้ย
อุ้ยไอ้สัตว์ทำไมมันต้อง
เอ้ย
มามันอยู่ไหน
อะ
พี่เล็กครับ
แต่กูบอกให้เฝ้า
เอ้ย
พี่เล็กครับ
กูบอกให้เฝ้า
พี่เล็กครับ พี่เล็กครับ
เละเละเละกูบอ
เราติดอยู่ใน
กให้เฝ้า
เราอยู่
พี่เล็กครับ
ไล
มันไปแล้ว
ก็กูบอก ให้เฝ้าไม่ใช่เหรอ
มันไปแล้ว
มันหายไป
ก็บอกว่านกเราตายนกเราตายเราก็ต้องออกไปหานก
โอ้ย
มึงออกหาหนูทำเหี้ยอะไรตอนนี้วิลเลจเจอร์สำคัญกว่า
เหี้ย
<laughs> แล้วก็บอกแล้วว่าเราต้องออกไปหานกกลับไม่มีใครฟังเราอ่ะ
เออ
สมชายหายไปแล้วอันนี้แหละกูจะไปตั้งแพนด้า เดี๋ยวแพนด้า despawn ด้วยไหม
creeper อีกแล้วอย่า creeper อีกแล้วเหรอ มอส ชื่อนกเราชื่ออะไรนะ
ชื่อฮะชื่ออะไร
ชื่อนกเราชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรมันชื่ออะไร
ไม่รู้ดิ
ผมไม่ได้ฟังเหรออ่ะ
ไม่ เสียงมึงไม่มีคุณค่าเฮียอะไรกับคุณเลยโถ
เป็นงั้นเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับ บอกมาสิว่าชื่ออะไร
เราลืมแล้ว
<laughs> เราได้ชื่อแล้วนะทุกคนทุกคนกลับขึ้นมามันถึงเวลาแล้วทุกคน
โอเคมันขึ้นมาโบก มันหมายถึงอะไร
ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาตั้งชื่อ Pink Axolotl ของเรา moment นี้จะเป็น moment ที่เราจะ ระลึกถึงตลอดไป
กูจะข้าม
ใน ซีรีส์นี้เฮ้ย กล้าเหรอ
ฮะ
มา
<laughs>
ผมว่า
เอาล่ะทุกคนสำหรับตอน
รู้จัก
นี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับแล้วก็บลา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 
บา
ไปติดตามแฟรงกี้ใน
ย
Twitch ด้วยนะครับที่ twitch.tv/
ฮะ กู
อะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่ stream ละ
มอสก็ตลกเลยอ่ะ
IG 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 IG
เราหยุดหัวเราะไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ตาม IG ตาม IG
บ๊ายบาย
บาย
เนาะ